วันนี้มีถ่ายทอดสดฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติลาวที่ช่อง True for You เวลา สิบหกนาฬิกา อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ นัดนี้ทีมชาติไทยจะได้ลงแข่งขันที่สนามมรดกเตโชสเตเดียมเป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งสนามค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับ เหมือนกับสนามราชมังคลาเลยนะครับ แต่โครงสร้างเป็นการใช้หลังคาแบบแขวนแทนนะครับ แล้วก็มีหลังคาสองด้านนะครับ ซึ่งเหมือนแต่ว่าใหม่กว่าเยอะเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ เราก็จะเจอกับทีมชาติลาวนะครับ ซึ่งทีมชาติลาวเนี่ยชนะมาเลมาสองนัดนะครับ สองนัดรวดนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ซึ่งเขาเป็นทีมที่เป็น ยู ยี่สิบสาม เต็มที่ไปคัดเลือกแพ้ที่มองโกมานะครับ ชุดนี้ก็เล่นเข้าขากันนะครับ แล้วก็ไม่แน่ว่าเราอาจจะชนะหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หรือว่าอาจจะเฉือนนะฮะ อาจจะเฉือนคิดว่าน่าจะสู้ได้อย่างสูสีนะครับ ถ้าไม่ประมาทเราก็น่าจะชนะได้นะครับ ก็อย่าลืมเชียร์ทีมชาติไทยช้างศึก ยู ยี่สิบสาม เวลา สิบหกนาฬิกาช่อง ทรูโฟร์ยู ครับผม